สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นๆนะฮะ สวัสดีตอนเย็นๆนะครับ พามาดูครับวันนี้เราได้ขับเบนซ์ฮะมาขับเบนซ์ขับเบนซ์ นู่นตาเบนซ์ฮะนู่นนู่นมองเห็นแต่ไกลนู่น <laughs> หน้ารถเลย ขับดีมากครับ ตัวนี้เครื่องเดิมๆฮะ รถหลวงพ่อครับหลวงพ่อ หลวงพ่อบอกว่าโยมตั้มมารถไปหน่อย รถหลายคันเหลือเกินนะฮะ ได้เลยหลวงพ่อจัดมาเลยนะครับ ขับกลับได้เลยครับรถคันนี้ ดูฮะ ช่วงล่างสุดยอดนะครับ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องเบนซ์นะฮะ วิ่งเฉียวเลยฮะรถน้ำมันครับรถน้ำมัน เครื่องเดิมคาบูเกียร์ธรรมดาฮะ กระจกคู่หน้าขึ้นลงปกติครับ รถมันจอดนานไปหน่อยนะฮะ แอร์ไม่เย็นครับแอร์ไม่เย็นแอร์น้ำยาขาดมันจะเย็นแล้วแหละ มันอยากจะเย็นอยู่ มันอยากจะเย็นอยู่ ไปเติมน้ำยาแอร์นะฮะ สำหรับผู้ที่มีความชื่นชอบนะครับ ชื่นชอบรถเบนซ์มาดูไอ้ตัวนี้เลยนะฮะ สวยครับสวย รถหลวงพ่อท่านดูแลรักษาดีนะฮะสวยใช้งานดีเลย แต่นู่นดู ฝุ่นเกลอะไปหน่อยฮะท่านจอดอยู่ใต้กุฏินะครับฝุ่นเลยจับ เดี๋ยวไปล้างขัดสักหน่อยหนึ่งวิ่งเลยนะครับ ช่วงล่างนี่นิ่งเลยฮะ นู่นรถยกผมอยู่ตามตูดไม่ได้ยกเลยฮะวันนี้ ขับกลับเลยนะครับ สุดยอดรถเบนซ์ โอเค